สบ,บายดีเด้อเนาะสบ,บายดีบัดสุขสุขนสบ,บายดีตอนค่ำพี่น้องมือดี๋เขาสิไปส่งใครให้บอาเอื้อนเนาไปกระซ้าแสงแล้วก็สิไปซื้อเครื่องอยู่บันคืมเลยไปซื้อเครื่องเขาห่านคือถุกถูมือท่เาเคยไปเนาะใครหนึ่งแตะส่งหอนเฮือนนะจ๊ะร้อยยี่สิบบาทเพราะว่ามันสิไปซื้อเครื่องอยู่เด้วเลยเอาไปให้เพิ่นเนาะแล้วก็ตั้งแต่เราอยู่เงินหลังนั่นนะสวรรค์นบนุตรได้เคยไปจากเถื่อเพิ่นปลูกพักปลูกหยังอยู่เนาะเดี๋ยวมือนี้เขาไปเบิ่งน้ำกัน ควบจิงเพิ่นสังแต่ตลายหมือเลยแหละไข่นะแต่ว่าไข่นะขายดีแห้งพี่นอ้องผมมีไข่อ่งมีต่คนมาสื่อมาสื่อเนาะแล้วก็เลยเมื่อนี่แหละเชียงชีได้ไปส่งให้เพิ่นไปกันเลยจ้าเพราะมันคําเล้วเนาะเพิ่เขาเจาเหตุทางใหม่เนาะมันก็เลยยังดีอยู่มันก็เหตุได้สามหมืออีกประมาณทิศหนึ่งก็สิเป็นขื่นบบแมนแบบขื่นทะเลได้พี่น้องขื่นตกแตกตกแตกหัวสันหัวคอน เจ้าของโรงงานพี่น้องลูกพยาบาล่ะแล้วสิเอานำหมดทางเนาะแต่ละเมื่อจันโจ๊แล้วก็ได้เจ้าเลยค่ะน่ะที่มันจักบิดยังดอกจักบิดแร่ไม่เห็นคนบ่า เฮตระโอม้วนครอบเดี่ยเลี้ยงห้องน้่งก็เปิดได้ถ่ายเอาไข่มาส่งให้จ้าจักว่าแตกนั่มไจ้ะแพงโบหายแล้วเหยื่อเนาะโอ้ยว่าิพอได้เฮ็ดไม่อานอ่อยไข่อยก็ได้ก็คือมีไข่ฮะก็คือมีไข่เอาโบมีผัวก็มีไข่ได้เลยข้าวแล้วมันของแท้คอยสกินทั้งเส้าทั้งแดงทั้งเที่ยง กินแต่ไข่กินโลดบำลุงเขาไล่ไออียงมาจังเต้สาจนคำจนหมื่ออกเฮือนยังบได้อวยบไดเต้าโอ้โต้องไปส่งคนเถาๆแล้วเนี่ยนะเออแท่นะมันไกลๆหนึ่งเลเนี่ยขึ้นไปี่ก็ห้างหน้าเจาเลยโอ้บอเลยลูกกับบแมนร้านกับแมนแฟนกับไส มาส่งอันนี้แล้วก็สิไปซื้อเครื่องอุย้ยแต่ว่าขาวนะยืนมุมนี่ออร่าดีๆไม่เจ็บแบบสวยเลยโอ้ยคนตาจ้ะน,นะ <laughs> เอาลับลงบนไปกันยังงามยางังอยู่ไหนเนาะูหุ่นแบบโอ้หุ่นแบบเลิศแบบนางแบบเลยเพื่อนส้มยังกะส้มเบิร์นแะไรเนาะโบ้คอยมาจักเถื่อนเลยนะไปตาตาติไปหรอปะไปสิข่าวเพือนกับข่าวตาพี่น้องตอนก็มาเห็นเป็นเถื่อทำอิดเลยได้ตั้งแต่เราหย่ามาอยู่พี่ โนเบิ้งอันเพื่อนไทยคิดนะแบบว่าเป็นตาซิวาเว่ยอโบแต่ว่ามาอีรีเลกับเป็นตาอยู่ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะแบบมันมีต้นใหม่ใบหนาเต็มไปหมดแล้วมันก็เป็นตาอยู่ดีพี่น้องนาอเราตบแต่งบานโอเคนะฮะรอทั้งหนอกก็ได้ผู้รอดศลพาเดี๋ยวอู้ยคือมางามแท้นี่นะขอเน่ อืแซงอันทรงอันนี้อันนี้อันนี้เหรอเขาบอกว่าคามันออมดอกเนียรวยขึ้นได้นี่ะอุ้ยคอสื่อเนี่ยก็พี่นอกมาพอของแท้งามมันนี้งามบขากเลยเขาเป็นซาวพวกพวกนี่ได้ซื้อซื้อมาละหัวเท่านี้นะสามร้อยจ้าะถ้าอันนี้ก็จะประมาณพันเจ้าคือบองรีดขาย สิขายเนาะเจ้าของก็ใช้ได้หาใช้ได้เลยก็เอาลูกมันขายระหว่างเลี้ยงไว้แล้วล่ะกับได้เงินเพิ่มเฉยยแดงใช่ไหมคะพี่ชื่ออยู่ไทยก็ขายกระปปกอะไรฮาซามชิมหาแบบนี้หน่อยเนี่ยมันก็มีลายเก๋แช่งเฮาถ่าให้มันเกิดลูกหน่อยๆอย่างซื้ออย่างไรซามชิมอาเอางี้ไปไปว่านนี่เอามาสักมันแก่แล้วบ่สุกแล้วเถือมันดึงๆมันเดียงให้มันเสียบเลย่หรอเปล่ามาหาขอสมบัติเป่าเอื้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เดซ่าอันนี้เดซ่าโอ้อยากเสืออะเจาะชิมากแนวนี้โบอันนี้เดซ่าอันนั้นเมันจะจับเพียงนะ้วคือมันชิอันนี้มันจุกดุยมันโบมีเม็ดว่ะมันต้องแตกหน่ออันนี้นี่นี่เป็นตะหักนี่แล้วอีพวกนี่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 มันชสืออย่างเดี๋ยวนี่มันจุกดุยอันีนคนนกอันี่คนนกเปลืองโอ้โหอยากเสือดินี่อุ้ยอันนี้น้ำนั่นในมือเธอหน่ะเวลาเป็นดอกเวลาเป็นดอกดอกสีเหลืองนะอือ แค่มาฮอตคืออลังการแล้วเนี่หนึ่งสองสามเนี่ยอันนี้เจ็ดร้อยแหมแพงมาเลดทีซื้อเจ็ดร้อยมาซื้อน้ำมันก๊อตตี้นะมาฮอดแล้วก็ติดต้นใหม่เลยพี่น้องเอ้ยได้แล้วนี่สามนี่เมื่อวานโอ้ติดเกือบแม่นจบคลิปซะซื้อไปหมุนอยู่ก็กระบอกเพชลิะพี่น้องไปเอามีอันนี้พร้อมมีเครื่องดื่ม ท่านได้เปิดผาตอนลาบซูเปอร์นั่นแล้วตอนนั้นตอนใดตอนอันจุบันนาคีตะพุ่นนั่นแหละอ๋อตสวันโพเดมาสตะวันโพเดมาเมนตอนอซอนไปทับปังทองบนอยู่บนนอนเออเราตบแต่งบานแบบเป็นตอยู่นะมันมันโมมีฟ้าเลยว่ามันเวลามันลมมันยังไรหนกมันทับเป็นอย่างนี้โอ้ยก็คือแบบเพื่อนเฮ้านั่นแหละนี่นี่ เราตบแต่มบานค่ะคบ้านทวดพี่น้องชมวิวนั่นด้าหลังทางหลังสิเป็นสวนผักไผ่แล้วของข้าวเอูสัตว์เจียวเลยแม่ไพ่ลิ้นเลยแม่เป้โอ้คือกันปลูกน้ำกันบอกเขาจะเอาขอปลูกอ๋อเอาไปเลยขยายหัเอาไปเรื่อยๆอยอืมอันนั้นสวนผักเพื่อนพี่น้องข้างหลังบ้านรอ่ะก็วิวเดี๋ยวไปดูกันได้ไปชมสวนไปชมบ้านกเราไปยู่เลยไปยู่เลยนับ แต่ว่าเบิ่งยามเบิ่งเพิ่นถ่ายคลิปโอ้ข่อยยังคิดว่าเป็นตาย่านแล้วคือว่าเวทคือจังว่าแห่งเล้งแห่งเล้งยุงลายยุงลายป้าทุนอนกระมีตัวบักใหญ่นางผูกมันหกเลยคักอันนี้หอมอันนี้หอมของผักมินิซิมเขากันยังไงเนาะอุ้ยแบบเวอแม่นอันวัดอีกวัดหนึ่งเลยอยู่ในนี้ คลองหนึ่งคลองเอื่อยนี่ของอ้ายนี่แลบก็ของเจ้าของนี่อ๋อปกติเราเขามานอนอยู่สองไงแต่สมัยเราอยู่มันฮ่อนโอมันหนาวแบบไปราอันย่ยมันเดี๋ยวเลยเดินชีเดินหายห้องหองมันอบมันอบทพื่นเราต้เลยออกมานอนเนาะเพราะว่เราจังนอนมาบีริงจาฮุกไปฮุกมาเราตั้งสูงเราออกมานอนนอกโล่เด๊นาะแต่ว่าเออตกแต่งก็โอเคละพอเสร็จผ้าม่ามอะไรนั่นแหละโอเคแบบแต่งบ้านดิบแบบ ก็ดีนะแต่นเปิดไฟเนเบิทางนี้นในวก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดไฟแบบเบิ่หมือนบรเวามีสัดเซลล์โอเคเลยโอ้ยนี่ก็โอเคแล้วนาะพี่น้องเป็นตอยูเลยมันมืดอะาวความจริงแล้วมันบมเมนบานแบบู่เท้าขังขังเงินนี่มีแต่เงินออมแบ่ฟักทองพันหลุนหลุนไม่ค่อยชอบเลย ต้องหาแบบทิมๆในมาควมเจ็บปวดต้องสาดิซัดิตจากหน่อยปะปะมันอยากเมืดแล้วนั่นลหละว่าเขาเขา่าค้นเถาเลยคือว่าแล้วเพิ่นมาดูเด้ซ้อนกันกันสีมาเดะทุกอเพางอช่ได ันนีของเนานะะตัว,น,น,ว,วนี้นันิกอยลงเิ้เาูานัวน่าอยมัโล่งไปเลยนะอเอาแต่นี้ออโอ้ยแบบสวัดสวดิ์นะสว้ยอยดีเนาะเพราะว่าอายเราอันลงไปอยู่หรงงานพี่น้องก็เพิ่นซิเด้มาอ,อยู่พี่เราไปไประจำญี่ปุ่นเลยก็เงินบุญไปอยู่บ่เอื้อแล้วก็กาสบายดีเนาะก็สะดวกสบายป้องัวคือมาลายเทไรคือรถเป็นยังไ๋หัวทางลังงนัน อ๋อป่อพี่น้องสวนผักเปิดหูเปิดตาเลยเออเนาะสบายแม่เขาเพ่งเห็งสีว่าจังบริยากตัดใหม่เขาลืมขึดเลยว่ะแสงเนาะบอเขาขึดบ่เห็นบ่ถึงแน่มาขับไปทายหูหัน ก็เจ้าเห็ดในี่ปุ่นนั่นเนี่แบบเป็นแพงเป็นเซี่ยงไฮาก,ก็เลยอันรเออสวยค่ะหเห็ดตีสามเขาเห็ดแล้ทำนองนะ่ะรอบนะัะนะเห็ดเป็นโอ่งม,มันบอแล้วบัดนี้มันบ่แ,นนแข็งแล้วก็เลยเปลี่ยกไม่ก็เลยวเห็ดเป็นเลี่ยมเอาแบบนี้เลยเระว่าแบบนี้นงามงสีแดงย้อยลงมาไงเธอแน่นอยู่อ๋อสีจับมันขึ้นหูแม่เนี่ยแมนเด้ยอันคืออย่างตัวนี้ของผลาของเจ้ารึเปล่าค่ตเด้ยตัวนี้กำลังอันนี้เดี๋ยเป็นคองแก้วแต่วันนี้เห็ดตีผล เพื่อนอยู่ทางลมพวกนานี่นะพักลายพี่น้องเนาะบัวสิเป็นเพื่อนหลังใดกะบัวสิเป็นพังหอมพักอยังฮะโฟด์คายตี้เลยอุ้ยพักอันนี้พักกาดซ้อมเจ้าเี่เจ้าใดมันคือใหญ่แทะคอยจองได้คอยชื่อเก็บเลยบ่ออะบ่นี่พี่น้องมืองในพักกาดซอมบัวเอื้อเจ้าใส่ยังมันคือเขียวงามแท้ อันนั้นท้องอื้อยหญ่ได้พี่ของของ่อนทำงานพว่าของเฮากับปลูกพี่น้องอยู่นาที่อีแม่ไปบ่งนล้มันอยากขึ้นมันล่างนี่ขนาดว่าใส่ทั้งคีมูใส่ทั้งหยางในบ่เข้าใจว่ะแทกเอาบอมบงเต้นในนูยผู้ใดนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่น,นเอาตัวน้อยมาปลูกกันนี้ตัวนี้อัตัวนี้มาปลูกอือคือขั้วใดว่าคือขั้วเป็นมูนี่อ่อนโซนบักพักนั้นพักอันนี้พักกาดซอมหรือว่าพักกาดดอกเนาะเอาไปหนึ่งไปหนึ่งป้าขนาดบริขัว ของอีเม่ผู้คุ้นอะเรงแต่งแรงแต่งอันนี้ความจริงรนนรรงามอีะแต่ว่าพักหอมเองันถือพักหอมอันนี้พักยังก็พักบัวัว,วไม้ืวงหูงวงขึน้นนะ่ะเต้นเป็นดินทรายลักษณะแบบสุ่มตลอดเลยเนาะดีเดใน,นพักบัวแล้วแต่มันบอกอันนั้นพี่เนางนี่ พาดบรรยากาศยังมือแรงดีดิวิวแบบดีเลยข่อยกะว่าที่เขาเอามาเห็ดอะนะบอกที่เขาเอามาปลูกนะแสงผักสลัดเก้วนะผักสลัดบัตเตอร์นะนี่เขาเอามาเห็ดอันนี้ เริ่มลองเลยนะไมันสิเป็นแสงแดงเนี่ยสลัดแดงแต่ของเฮานะอ่างหนำแตกใส่จังมันปิ๋วไปหอดใส่พอไปปลูกอันใกล้ๆอ่างหนำแล้วมันระเบิดสีแดงเขาบอกว่ายิ่งถึงแดดยิ่งแดงอ๋อแล้วร้องทีเป็นโซ่มันหมักแสงแดดเหเนาะอันนี้พค่นกระลงเบบกิมเมอร์พวกนี้คืออันกเนดูอนนนัก็มดูีเนาะก็ร่างสีบลูส่วนอันปะกงกวงเห็ดคนเดียวพี่น้อง โหดเก่งเลยวัดสนาผู้ใดเนาะสีไดนมบอยู่นี่เบาหนาแล้วเนาะวัดสนาเบาหนำพักคณเหรอพักกวงตุ้งกวงตุง้งเออประมาน่นเลยนี่กว่าสีลงกวงตุ้ง้อนนกสิบงอบ้อลายอยกระถาจะเพิ่มมาเพิ่าู่เพิ่งปลูกเบิดเดอร์าวันใจมา อ้อยะอะวันที่สาวฝายนี่หละวันที่าายโอ้วมือน,นี้กับวันที่สิบสามเลยดเพรอีกเจ็ดมือเจ็ดแป็ดมือเนาะมือ,อ,มอโอ้เขาก็มีคู่เขาดงเขาดาวแล้ววะนี่เขาจะมา,จ,มามจ็บเขาได้ตัวนเจ็มเพ็รอย่างลวเขาบอกมีคู่เพ็ดคู่มันนี่แหละ่งเงจ็บลัง <laughs> อ๋อค <c oughs> ุดเพชรขู่มันในสามล่องไปกินข้าวปนปลาทั้งหลังนาตาวินกำลังอยากตกเจวมันกรเสือ ปลูกมันแก้วพร้อมปลูกทุกสิ่งทุกอย่างป้าบัคขพดก็ปลูกเป็นคลองเป็นคลอง,องสุดยอดเลยเน,ะนาะพักบัวของข้าเจ้างามเด้พักซีก็งามเนาะของแม่เราก็ง,งามเด้พักบัวนะปาโถอันเอยคือเห็นอยู่เมืองท่าบ,บางทองก็ง,งามไม่ชินเลยแต่อีเมลเราปลูกอันขางน้องหนำหหาไดีแห่งสบายบเราเห็นเป็นแทนขึ้นไป อันนี้แหละพี่น้องเนาะมื่อนี้ก,ก็มีโอกาสได้มาแวะแล้วก็ได้มาส่งไข่ให้ได้มาเลาะสวนพร้อมบรรยากาศดีแล้วแบบอยู่คนเดียวก็โอเคนะแบบโอเคม,มากๆเลยแหละเพราะว่าสวนขัวเราคนเดียวเห็นบ้าง,นะงยังไงนะป้ <c oughs> า <c oughs> เอามันอยู่ไก่เงินเลยไฟเนลยม,มันมีไฟมันส่องลงมาบ่ก็ส่องลงมามันก็เห็นห้องบางเท้อก็เทื้าเขาปลูกพักปลูกง่าก็ใช้ไฟโค้ม ขอดูเลยผัดปูก้งกเวนล้ัดแใครอยู่ดอกปูกคนเดียวคือซิบบเขียวโบเอ๊ย่านอยู่สัญญาณเขียวโอ้โบโบดอกเลนนี่สมแถวปูกมาเล่นป้าจังบ้านปีนี้คิดว่าสิขายกันจงเริ่มหาตลาดเยอได้ขายเพราะว่านอดึงกระิ่งเต็มที่กิ่งข้างหน้าบัส ตลาดบานขึ้นก็ได้นะาค่อยปังก็ได้อลกรนะบ่มันแบบว่าพี่น้องเวลาเฮาเฮ็ดอีหยังขายก็สิได้ขายนี่การตลาดก็บ่คือกันเนาะบางคนการสิไปลงตลาดแต่ในกรณีที่เฮาไปเลาะขายอ่ะได้ขายดีอันนี้นะได้ขายดีกว่าโพสต์ขายน้ำเฟซบุ๊กนําแ่เพือยากกินมาเอือกเราอยากกินมากเลยอ๋อแล้วมันอยากกินมันข้าวแต่ว่าเราปลูกโดกได้หมักถั่วหมักแตงนะนะ เดขายแถะแน่นอนเท้าต้องปลูกเป็นซ้ำเป็นซ้ำไปอะ่ะแต่ว่าสุดทําอิดนะ<ต>หอบนี้นะคนกําลังปลูกไรคิดไปคิดมาแล้วบม่ได้กระปูกบม่ได้กระปูกนะก็เลยยุดไว้ก่อนมันแบบว่าเขาจะปลูกไรเทาต้องเห็ดเป็นซ้ำอ,อ่ะสมุนไพรซ้ำนี่กําลังอันกําลังเริ่มเป็นดอกเป็นหมากก็เริ่มเนบอีกสุดหนึ่งคั้นแบบนั้นกันเดขายตลอดเนาะเพราะว่าบรหัสหน้าเนาะสบายห,หนานะเทาเห็ดสวนอย่างเดียว โอ้พ่อปรานั่นโอเคพี่น้องเดี๋ยวมาตอนนี่ก็คือสิทธิ์ขออนุญาตลากคนเด้อเนาะขอบใจเบอร์สุขุสุขคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้รลอย้าบาจ้าทเป็นกำลังใจให้บแบบแบบสวนนะันาะขอบคุณทุกๆก,กำลังใจจังไดก็ฝากติดตามเบอร์สุขุสุขคนนี่แหละขอบใจเบอร์ทุกคนที่บ่ก่อยถิ่มบ่ค่อยปลาแถวเนาะเป็นกำลังใจห้เปเอือสวัรค์เด้อพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดี เยซื้อนี่เด้อเนาะเพื่อว่าอันที่ด้่งมอมแมนอยู่พี่นออ้องเบาเออพนบ่สบายแต่ว่าปัจจุบันเรากินอันหวานกินยางต้มไข้ขึ้นในยุเป็นหนิวมาไข้ล,ลังเนรัวหนิวทงหน,นิวในไตแม่นอยู่กินน้ำหลายๆมันกระสอยเนาะ ก็คอยเศร้าไว้เนาะส่วนนี้ก็า่างหาเงินสั่งเหนือสั่งตัวแล้วกับปวเจ้าค้องเน่เนาะจังไดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เบาเอือพี่น้องอย่าขมโฆษณาเลยเด้อเราไปแล้วสบายดีขอบสองปะถูกงัว